สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ รุ่นนี้ detail คอจะเป็นคอ V ปกค่ะ มีเข็มกลัดตกแต่งตรงช่วงอกสามารถถอดได้แถมให้ทุกชุดนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นงานพิมพ์ลายส่วนแขนเป็นแขนสั้น ความยาวตัวเสื้อรุ่นนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นสีพื้นแบบนี้เลยนะคะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด นิ้วนั่นเองค่ะ รุ่นนี้มีให้เลือก สาม สีนะคะ ที่ใส่อยู่จะเป็นสีน้ำตาลแขนสั้นค่ะ แล้วก็จะมีสีน้ำตาลแขนศอกนะคะ สีเขียวแขนสั้นค่ะ สีเขียวแขนศอกค่ะ สีฟ้าแขนสั้นค่ะ และสุดท้ายจะเป็นสีฟ้าแขนศอกนะคะ สวยหรูดูดีทุกสีเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ